โอเค โอเค ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ผมแค่จะมาเปิดกาชาเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย อ่า ไก่ตู้ที่เราจะมาเปิดในวันนี้คือ โยมิเหรอ ไม่ อาวินจรีนเหรอ
เอาเป็นกรีน
ใช่
เอาเป็นกรี
ทำไมถึงอยาก
น
ทำไมถึงอยากเปิดเป็นจรีน เพราะอ่าผมไม่มีพี่ผมไม่มีพี่หมาล่านะ แล้วอีกอย่างผมไม่ค่อยได้ ผมไม่ได้ คือโยมิมันเก่งแหละ แต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ่ะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยตั๋วนะ สะสมสะสมเท่าไหร่วะ ลืม ไอ้ผิด กดผิด ไอ้ยึดปิด มา ดูสะสมก่อนนะ อ่า น้ำเสียงเสียงสะท้อนนะลูก
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่สิบห้าใช่ไหมใช่ไหมอ่าสิบห้าอ่ะใช่ใช่ใช่สะสมอยู่ห้าจีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสะสมอยู่สิบเจ็ดโลอ่ะเริ่มเปิดเลยดีกว่าคิดว่าจะออกมาตอนไหน ของไม่ลึก ของไม่หลุด rate ด้วย ไม่มีการันตี
เอา
ของไม่ลึกกับไม่หลุด rate พอ
โอเค
ขอตัวเดียวก็ได้ หรือให้สองตัวยิ่งยิ่งดี โอเคไปกดเลย
ไปลุยกัน
สิบโลแรกสิบโลแรกไม่ออกสิบโลแรกไม่ออกนะฮะ
ชัดเจน ชัดเจน
skip ไป กู
แซมเปิล
กูอียี่สิบแล้วแหละ นะ คนเนี้ยอียี่สิบแล้ว
อืม
ไม่ดิ น่าจะเลยเยอะจิ้มหายเลยแชมโปต่อไปยี่สิบโลเอ้ยสิบโล
โลที่สามสิบ
เออใช่สามสิบละสามสิบละเพราะว่าสะสมอยู่สิบเจ็ดกิโล
ไม่ออก
สามสิบไม่ออก ปึ้ง อ่า skip ไปเลย skip ไปเลย อ่าเฮ้ยเย่เปล่า อ่าทำไมผมไม่ดีใจกับเปล่านะ
เอ้ล่ะ
เพราะว่ากูไม่มีอินเตอร์สักอันเลย เออถ้าจะออกก็ออกเปล่าแหละ ไปสามสิบละสี่สิบสี่สิบไปนับเลขคู่
ไม่ออก
ไม่ออกอีกละ ไป skip <coughs> ไม่อยากได้เลย
มีชา
วิชามีจริงหลิวแล้วห้าสิบห้าสิบออกไหมไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกอีกแล้วไม่เอ้ยได้ใครมั่งเนี่ยดูสิออกเปล่าได้ไหมเอล่าเปล่าสุดที่ อี สี่หน่อยได้ปะเปล่าเปล่า อี สี่ อ่ะ please ไหนโอ้มันได้มาร์ทว่ะไป skip
น้ำแข็งเหมือนกันน้ำแข็งเหมือนกัน
อืมขอเราไม่นับ ลืม อ่ะพอ ลืมอ่ะ ผมเป็นคนสมองบาทองอ่ะ ขอโทษที เฮ้ย ไม่ เอ๊ะ มาเปล่า ไหน ม่วง ม่วงได้อะไรไหนดูซิ ขอดูซิอ้าวแม่งเอ้ย
เปล่าเปล่าเปล่าเออ ไล่โคน
ไลโคนกูเปิดตู้ตัวละครกูได้ไลโคน ไปไปต่อโอ้ยออกแล้วออกแล้ว
มาแล้ว
มาละ
ออกละ
มาละ
มาลุ้นกัน
มา
พี่โตของเราจะได้เปล่งวาจาคำสาปหรือไม่
ขอ ขอเลยอเวนเจลีนอเวนเจลีน เชี่ยคุยซัมโปกูตกใจหอยหลอดอเวนเจลีน เชี่ยเอ้ยมึงเอาสุดเลยเอาซะลึกเชียว yes จบ
เย็น
จบแล้ว
สวย
สวยคลิปจบ ได้อเวนเจลีนแล้วฮะผู้หนุ่มเทสตีเอ้ยแต่มันเหลือเหลือสี่สิบโลเพราะฉะนั้นไหนแถมป่ะพอสิบโลขำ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 สิบโลขำขำไม่มีอะไรพอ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 ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดต่อ
เก็บไว้เก็บไว้
ปึ๊บอ่าเฮียเอ้ยเท่าไหร่แล้ววะ เฮอร์ต้าเท่าไหร่แล้ววะ โอเคโอเคผมบอกการวันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยใบใช้ไป อ่าเหลือใช้ไปหกสิบใบ ถือว่า คุ้มอยู่ นะ
ไม่ลึก
ไม่หลุดคือคุ้มแล้ว
ไม่ลึกก็บ้าแล้ว
เออแต่ลึกชิบหายเลยเหี้ย
目の前の道に集中してこそ
อีดอลลาร์สองว่ะแม่งขาดอีกสองอันไม่เอาเราเราจะไม่เปิดหาเปร่านะฮะเปลือง
遠くへ行けるのです。
ไหนขอดูเวนเจลีนหน่อยสิ
เดี๋ยวเขาจะออกเดี๋ยวเขาก็ออกเอง
นี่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 เอาเวนเจลีนนะฮะ ว้าว อยากได้ อี หนึ่งอยู่นะแต่ไม่เอาอ่ะอ่า แล้วทำไมมันขัดแค่สี่โอเคโอเค นี่แหละมาแค่นี้ทุกคนมาแค่นี้มาแค่นี้จริงๆนะ อ่าแป๊บนึงนะไหนๆก็เราเข้าทีมอ่ะอเวนเจลีนอเวนเจลีนอเวนเจลีนนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
รอ
โอเคภารกิจสำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ